สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเราพามาทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นปากหม้อลอยน้ำจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านตั้งเตเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองนะคะ ซึ่งคาดว่าคนจะไม่เยอะที่ไหนได้เข้ามาข้างในเนี่ย โอ้ มีที่นั่งรอและมีคิวรออยู่หน้าเราประมาณ 4-5 คิวเลยค่ะ และนี่เองที่เรียกว่าปากหม้อลอยน้ำ ตอนนี้คนเยอะมากเลย เราเลือกกันมาได้ไม่กี่อย่างนะคะ เราเลือกมาเป็นกุยช่ายและหมูสับซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตของเขาค่ะ และนี่คือเมนูอื่นๆที่ทางร้านมี ก่อนอื่นเราต้องเลือกก่อนว่าน้ำซุปอะไรนะคะ แล้วก็รอเขาทำปากหม้อมาเสิร์ฟค่ะ เอาล่ะ แล้วเรามาดูกันต่อว่าหลังจากนี้เราจะเลือกไส้อะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่เขาทำในหม้อนั้นก็คือไชโป๊และก็เราก็เลือกเส้นหมี่ต้มยำมาทานด้วยกันค่ะ อันนี้ของเด็กจิ๋วนะคะ น้ำซุปใส ไชโป๊หวานก็มาแล้ว เอาละ ได้เวลาที่จะต้องกินกันแล้วค่ะ ขอทานก่อนนะ บ๊ายบาย